ตั้งค่าดาว แล้วก็ การซื้อดาว การตั้งค่าดาวก็คือ ถ้าว่าบางคนก็มีผู้ติดตามเกินเนาะเกินที่เขากำหนดเนาะ สวัสดีครับผมชื่อไมเมมคิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกัน ขี้หวงตะละละ สบายดีไหมจ๊ะ ค่าดาวได้เนาะ ถ้าผ่านกฎผ่านเกณฑ์เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งมาในระบบเอง ก็คือต้องมีไม่ฮะน่ะ แม่นก็แม่นไข่น่ะ ฮะแม่นไข่น่ะ เอาเข้าไป เล่นให้หนำใจเลยเด้อ วันนี้จะมาพูดถึง อะไรนะ การตั้งค่าดาวเนาะบางคน สวัสดีจ้า มาทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะ เสียงฟ้าร้องมา อีกแล้วจ้า แมมอยู่ดีๆ อยู่เฉยๆลูก ก็เหมือนการดูหนังอะดูหนังหนึ่งเรื่องสองเรื่องเงี้ย บางคนไลฟ์นานๆเงี้ย เน็ตมันก็จะลดส่วนตัวอีกอันนึงเนาะเพื่อที่จะมาหาคำตอบให้เพื่อนๆก็คือ Facebook ที่เปิด ฮันก็เนี่ยใครอยู่หายามดึกมาเก็บเวลา 60,000 นาทีเนาะ ใครไปถึงไหนกันแล้วบ้างจ้า สวัสดีครับผมชื่อไมเมมคิดถึงจังเลย คิดถึงเหมือนกัน ขี้หวงตะละละ สบายดีไหมจ๊ะ วันนี้จะมาพูดถึง อะไรนะ การตั้งค่าดาวเนาะบางคน แมมอยู่ดีๆ อยู่เฉยๆลูก มันขึ้นไปเป็นระยะเวลา 30 วัน ส่วนดาวก็คือต้องมีผู้ติดตาม ต้องเปิดเฟซใช้เฟซบุ๊กเขาอัปเดตระบบทำงานหัวชี้หัวฟูเลย <laughs> วันนี้ถ้าพี่พรก็ไปดูในกฎ ในกฎให้แล้วนะ ดูในกฎผู้ติดตาม มีเยอะแล้ว แต่ว่าทำไมถึงยังไม่ผ่าน ถ้าพี่พร สังเกตว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าใครเข้ามาดูเนาะ กดไลค์แต่เมื่อกี้เห็นพี่บีหนึ่งคนอะ ทำไมถึงซื้อดาวไม่ได้ อันนี้ทวีพรได้คำตอบจากตัวเองเลยนะ คือทวีพรเปิด Facebook ใหม่ สู้กับคนอื่นฮู้เรื่องกะ น้องหมาก็มาก่อกวนเนี่ย เหมือนจะเป็นคลิปวิดีโอที่ไม่ได้เรื่องแล้วนะเนี่ย น่ะ เนี่ยชอบปั่นป่วนตลอดเลยแมมแมมอะ แมมแมมทำให้การเจอ เนี่ยดู ขอขึ้นไปเป็นระยะเวลา 30 วัน ส่วนดาวก็คือต้องมีผู้ติดตาม ต้องเปิดเฟซใช้เฟซบุ๊ก จะ สัญญาณจะไม่ได้หมุนเนาะ บางทีก็การไลฟ์สดไม่ต้องมาช่วยกันทำมาหากินเลยไปนอนเลยเดี๋ยวจะเอาข้าวให้กินไปเร็วๆ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์เกณฑ์ที่เขาบอกแล้วนะ ว่าทำไม ถึงยังไม่ผ่านกันเนาะ อย่างบางคน ที่ พรุ่งนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศการไลฟ์สดใหม่นะจ๊ะ จะไปอยู่แถวแถวที่บ้านไปอยู่บ้าน วันนี้มาอยู่บ้านสวน เกณฑ์ที่เขาบอกแล้วนะ ว่าทำไม ถึงยังไม่ผ่านกันเนาะ อย่างบางคน ที่เพิ่งค่าดาวได้เนาะ ถ้าผ่านกฎผ่านเกณฑ์เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งมาในระบบเอง ก็คือต้องมีส่วนตัวอีกอันนึงเนาะ เพื่อที่จะมาหาคำตอบให้เพื่อนๆ ก็คือ Facebook ที่เปิด วันนี้ทวีพรก็ไปดูในกฎ ในกฎให้แล้วนะ ดูในกฎทิ้งไว้ให้ทวีพรหน่อยนะทวีพรจะได้กลับไปตาม ได้ <laughs> บางที ผู้ติดตาม500คนขึ้นไป แล้วก็ มีผู้ติดตาม500คน แมมอยู่ดีๆ อยู่เฉยๆลูก <laughs> วันนี้ทวีพรก็ ไปดูในกฎ ในกฎให้แล้วนะ ดูในกฎมันก็เพราะแมมแมมเนี่ยแหละ ดู แวบวบแวบไปวบแวบมา ผู้ติดตาม500คนขึ้นไป แล้วก็ มีผู้ติดตาม500คนถูกแล้วนะเพื่อนๆดู เนี่ยพี่มาร์คจะปิดกั้นทวีพรโตมากเลยได้1 ขวบแล้ว สวัสดีครับผมชื่อแมมแมมครับ <laughs> พยายาม แมมแมมไม่ขอร้องละได้ก่อ น่ะ ยัง จีสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกดไลค์ให้นะจ๊ะขอบคุณจ้า วันนี้จะมาพูดถึง อะไรนะ การตั้งค่าดาวเนาะบางคนยัง คนก็ป่วนคนป่วนหนึ่ง ทานข้าวหรือยังจ้าไป เป็นเวลา1 เดือนเนาะ30 วัน แล้วก็บางคนก็ถามอีกว่าสวัสดีจ้ามาทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะ เสียงฟ้าร้องมา อีกแล้วจ้าหัวโอ้ไม่หิมินหัวโอ้ไป นอนลง <laughs> ถ้าวีพรเหมือนถ้าวีพรจะโดนสกัดดาวลูกแม่ เนาะก็คือเราก็พยายามที่จะให้คำแนะนำเนาะ ไปดูสวัสดีจ้ามาทักทายเพื่อนๆนะจ๊ะ เสียงฟ้าร้องมา อีกแล้วจ้าไม่มีอะไรคุยหรอกมีแต่เรื่องมาอัปเดตดาว ป้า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 แม่แม่พี่พี่น้องๆเนาะ บางคนก็เรียกทวีพรว่าทิ้งไว้ให้ทวีพรหน่อยนะทวีพรจะได้กลับไปตาม ได้ <laughs> บางที ยัง คนก็ป่วนคนป่วนหนึ่ง ทานข้าวหรือยังจ้า วันนี้จะมาพูดถึง อะไรนะ การตั้งค่าดาวเนาะบางคนเนาะ ซื้อดาวไม่ได้เหมือนกัน ก็คือต้องรอให้ครบ1 เดือนถึงจะซื้อดาว แล้วก็ตั้งยังไม่ถึง30 วัน <laughs> มีแมมแมมมาก่อกวน วันนี้คือน้องแมมแมมเป็นอะไรไม่รู้อ้อนมากเลยกวนเลยคุยไม่รู้เรื่องเลยแมมแมมเนี่ย ส่วนตัวอีกอันนึงเนาะเพื่อที่จะมาหาคำตอบให้เพื่อนๆก็คือ Facebook ที่เปิดวันนี้ถ้ามีพรไป แมมแมมห้ามเล่น ยัง แม่ขอทำงานแป๊บหนึ่งได้ไหมลูก <laughs> ห้ามโดนขาตั้งกล้องผู้ติดตาม มีเยอะแล้วแต่ว่าทำไมถึงยังไม่ผ่านทวีพร สังเกตวันเลยคุยไม่รู้เรื่องเลยแมมแมมเนี่ย พูกนอนคนเดียวแน่ พูกได้นอนคนเดียวแน่ <laughs> มีแต่ออกไป ไม่ยกเลิกการติดตามเราเนาะ ก็คือติดตามเราตลอดเป็นระยะวันเลย คุยไม่รู้เรื่องเลยแมมแมมเนี่ย คิดถึงเหมือนกันเลย สบายดีไหม เราสบายดี ไป เป็นเวลา 1 เดือนเนาะ 30 วัน แล้วก็บางคนก็ถาม